สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เล้งพี่เล้งกำลังเอาสติกเกอร์ของน้องไอซ์มาดูอ่ะ น่ารักมากเลยเป็นสติกเกอร์ใส กะว่าจะมาท่องคำศัพท์กันวันนี้ เอ๊ะแต่แกะมาดูดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ มีรูปอะไรบ้างนะ
อย่าเพิ่งแกะ
โอ้ย เสียงดังมากไอ้ทำไมก็แกะเฉยๆเอง แกะให้คนอื่นเพื่อนๆดูเฉยๆเอง
ไม่ได้สิไม่ได้ยังไม่ได้ขออนุญาตไอเลย
อ๋อโอเคงั้นก็ได้เดี๋ยวโกเล้งหาอนุญาตถ้างั้นสลับกัน มีข้อแม้ถ้าเกิดจะมาถ้าจะไม่แกะฉะนั้นต้องมาท่องคำศัพท์ก่อนโอเคไหม
โกเล้ ง โอเคแล้วอันไหนโกเล้งที่แกะไปอันนี้
โอเค ยังไม่ได้แกะเลยสักอย่างเดียว
ยังไม่ได้แกะนะโกเล้งกดเมื่อกี้โกเล้งจะทำท่าแกะอันไหนอะ
จะแกะค่าตึกไอเนี้ย tower แปลว่านี่เป็นหอคอย
หอคอย
คณะคำศัพท์คำแรกคำว่า tower
Tower
แปลว่าหอคอย
หอคอย
คำที่สองคำว่าคำนี้
Banana
banana banana แปลว่า
กล้วย
กล้วยคำที่สามคำว่าอะไรนะ อ๋อคำว่าเปลือกหอย เขาเรียกว่า shell shell ว่าเปลือกหอย
Shell บัวหอย
โอเคนะคำศัพท์คำที่สี่คำว่าอะไรดีนะ อ๋อคำว่า mug แปลว่า
หมัก
ถ้วยถ้วยถ้วยที่ใส่เนี่ยถ้วยเขาเรียก mug
มีน้ำด้วยมีน้ำมีสอง
อันนี้น้ำอะไรอยู่ข้างในสักอย่างอาจจะเป็นเบียร์ก็ได้นะ mug
เปียกมีสอง
คำศัพท์คำที่ห้าคำสุดท้ายคำว่าอะไรดีขอดูหน่อยสิ ติ๊กตักอ๋อคำว่า plate plate แปลว่าจาน plate
มีสองเปีย ก Place
แปลว่า
Place
plate
Place
plate แปลว่าจานเห็นไหมเป็นรูปจานน่ารักกลมๆ
Place แปลว่าจาน
โอเคนะอ่ะไหนขอทวนค่าคำแล้วคราวนี้ก็จะไม่แกะของไอซ์แต่ว่าเราจะมาแกะพร้อมกันโอเคไหม
โอเค
ไม่โอเคเหรอนะ please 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 โอเค please โอเคงั้นคำศัพท์คำแรกคำว่า banana โอเคใช่คำแรกคำว่า
แต่แล้ว
banana
Banana
แปลว่า
กล้วย
กล้วย คำศัพท์คำที่สองคำว่า tower
Tower แปลว่าหอคอย
tower แปลว่า หอคอยคำศัพท์คำที่สามคำว่า shell
Shell แปลว่าหอแปลว่าเปลือกหอย
แปลว่า เปลือกเปลือกหอย คำศัพท์คำที่สี่คำว่า mug แปลว่าถ้วยไหม
มัก
mug
ถ้วย
mug แปลว่าแก้วที่แบบแก้วทรงใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยนะ คำศัพท์คนสุดท้ายเมื่อกี้อะไรนะตัวเล้งลืมแล้วว่าไอ มีคำว่า tower อ๋อคำว่า plate plate
Plate
plate แปลว่า
แปลว่าห่วงยาง
ไม่ใช่แปลว่าจาน plate แปลว่าจาน
ออจาน เฮ้ยรู้ว่าห่วงยาง
แปลว่าจานนะ
ห่วงยาง
แปลว่าจานนะ
ห่วงยาง
แปลว่าห่วงยางเหรอ
ห่วงยาง
นะสรุปคือไม่ใช่จานใช่ไหม
ไม่ใช่
ถ้า plate คือจาน แต่ตัวนี้เป็นรูปห่วงยางก็แสดงเป็นคำว่า float
Foot.
float
Foot.
โอเค เคลียร์ห่วงยางแปลว่าห่วงยาง ฉันครบ5คำของไปอีกทีนี้อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งคำแรกเขา banana
Banana กล้วย
แปลว่ากล้วย tower
Tower แปลว่าหอคอย
shell แปลว่า
Shell แปลว่าเปลือก
เปลือกหอยนะคำว่า float
แปลว่าห่วงยาง
คำสุดท้ายคำว่า mug
Mug
แปลว่าอะไร ถ้วยอาจจะเป็นแก้วกาแฟหรือเป็นถ้วยที่แบบว่าทรงอ้วนๆหน่อยที่มีที่ถือด้วยเนาะเรียกว่าคำว่า
ถ้วย
mug โอเควันนั้นคราวนี้
ขอสติ๊กเกอร์หน่อยเยอะๆครบ
ฉะนั้นคราวนี้ครบหรือยังไอ้ครบแล้วฉะนั้นเรามาพร้อมเล่นกันดีกว่าเนาะ
อย่าเพิ่งแกะ ไม่แกะ
ไม่ไม่เรามาพร้อมกันโชว์มีเยอะแค่ไหนเต็มไปหมดเลยเนี่ยน้องไอเขาชอบสะสมพวกอะไรนะสติกเกอร์เนาะโชว์ให้เพื่อนๆดูเรามาพร้อมที่จะเล่นกันอยากเล่นแล้วว่า
เกอร์ วันนี้เช้า ไม่อยากเล่นหรอ
งั้นเราไป bye bye ก่อนเราไปเล่นกันแล้วนะงั้น bye bye ค่ะ